คืออะไรอ่ะ
อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับอันซี่อีกแล้วนะ
นั่งเรียงรถสวย
ใช่อันซี่รถสวย จะพาไปดูรถกระบะคันหนึ่ง
อ่ะ
ยอดนิยมเลย เป็นกระบะยอดนิยมทุกรุ่นทุกวัย ทุกรุ่นทุกวัยเลย
ไปเช็ค
อะไรนะอะไรนะ <laughs> มาดูกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลามา นี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับกับ
อะไรอ่ะ
Isuzu
สีแหก
D-Max Cab ปี 08 Isuzu Cab D-Max ปี 08 ตัวนี้เป็นตัวปี 08 ตัวนี้ปี 08 SLX
เอ
SLX ตัวต่ำเครื่อง
เอสเอลเฮหัวข้าม
ใช่เครื่อง 2005
เรื่องของงาทางของสีสุดอ๋อ
ยางแม็กเป็นอีกรุ่นหนึ่งของ D-Max แหละแต่
อ๋อ
ใหม่แม็กใหม่เลยแม็กไม่ใช่แม็กใหม่ละแม็กสวย
แหกไง
ยางปี 23
ทางนี้ที่สาม
ยางดี ยางดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยใช้ได้ยาวเลย อันนี้รถบ้าน สวยๆเลย มาดูรอบคันกันเลย
อันนี้ทาสีอะไรอ่ะ
ภาษี 68 ภาษี 68มาดูได้เลย
เขาแอบอ๋อ
สวยๆเลยเดิมๆสีขาวมุกด้วย
ขาว
สีขาวมุกด้วย
อันนี้ลูกอม
นี่ใช่ไม่ใช่ลูกอม <laughs> เป็นหัวหมุด
เหรอ
เป็นหัวหมุดกระจก มา ดูกันเลยรอบคัน สวยสีขาวสวยเลย เป็นไงเป็นไงครับ นี่ป้ายทะเบียนนครสวรรค์
อะยัง
ป้ายทะเบียนนครสวรรค์ รถก็อยู่นครสวรรค์
ช่วงล่างนะ
ช่วงล่างกริปช่วงล่างดีช่วงล่างดี
อ๋อ โอเคช่วงล่างดี
ใช่ช่วงล่างดีโช้ค ของดีเลยเปลี่ยนให้ใหม่เลย
นะ
โช้คเปลี่ยนให้ใหม่
โอ้พอเพียงด้วย
ท่อ นี่มีท่อซิ่งให้ด้วย มา 2.5 2.5 DDI i-Tech
ไหนเสร็จ
เครื่องคอมเร็ว สวยครับสีสวย สีสวยสภาพสี เอาไปเลย 90% ก่อนเบื้องต้น ลูกค้ามาดูอาจจะเป็น 95% ก็ได้ ดูได้เลย สวยรถสวยหลังคาสวย นี่ ดูสีหลังคา กิ๊บกิ๊บ
อืม
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
ถูกข้างในหน่อย
ข้างในนี่ไงข้างในนี้ข้างในนี้นี่ นี่ภายในกระจกไฟฟ้า
อ่ะไอ้ละ
มีตัวเซ็นทรัลล็อก ให้นะพับหูกระจกได้ นะครับ นี่ดูไมค์ ดูไมค์ดูเลขไมค์
อ้าวทางไม่มี
ฝั่งนี้ นี่
อ้าว
ไมค์372,900กว่าโล
ทางนี้สี่เทีย
เกียร์ธรรมดา5เกียร์
ห้าเทีย
ก็ CD แอร์ใช้ได้นะ
ไปได้เสียงเทียบ
ภายในใช่ภายในสะอาดภายในสะอาด ภายในสะอาดไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ไป
เออข้างกำลังนี่เอ้ย
<laughs> ทำหาไม่เจอ นี่เป็นไง นี่ เสียงเงียบครับห้องเครื่องสะอาดเสียงเงียบ ห้องเครื่องสะอาดเสียงเงียบครับบอกได้เลยว่าเครื่องดี เครื่องดีเลย มาได้เลยครับ เอกสารพร้อมโอนนะ โอเค
เออ
เอกสารพร้อมโอนนะ
ที่ปากเออเงอะเออเงียบเลย
เดี๋ยว นี่ไงเป็นไงเป็นไง
นี่อันนี้อะไรลูกเออเออเออเงียบเลย
ใช่เครื่องเงียบเครื่องเงียบเครื่อง ความร้อนปกตินะความร้อนไม่มีปัญหานะครับเพราะคันนี้ผมขับมาเอง ขับกลับมาเอง ไปซื้อด้วยตัวเองแล้วก็ขับกลับมาเองนะครับผม D-Max แคปปี08เครื่อง2005ตัวต่ำ
หัวถาม
สีขาวมุก สีขาวมุกนะสีขาวมุก 139,000 บาทเอาไปเลยครับ
ถึงแผงถามหนึ่งเท่ากัน
ใช่139,000 บาทราคานี้เอาไปเลยเติมน้ำมันให้ถังหนึ่ง
ถามทางให้ที่อ่างนึง
น้ำมันให้หนึ่งถังเอาไปเลยสำหรับ D-Max แคป
แถบ
SLX
เอลเนี่ย
สีขาวมุกเครื่อง2005 เอาไปเลย
เรื่องของ
139,000 บาทน้ำมันหนึ่งถัง โอ้น้ำมันหนึ่งถังก็ประมาณ 2,000 กว่าแล้วนะ
ของหลังว่า
2,000 กว่าแล้วนะ ให้น้ำมันหนึ่งถังไปเลยแล้วราคาระดับเนี้ยขนาดเนี้ยราคาแค่เนี้ย นะครับผม จับต้องได้ ราคาจับต้องได้ ราคาจับต้องได้ไม่ต้องกลัวครับ โอนไม่ผ่านเรายินดีคืนเงินให้ โอนไม่ผ่านเรายินดีคืนเงินให้นะครับเต็มจำนวนเรามีบริการจะส่งให้ทั่วประเทศ มีบริการจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจนะ โทรมาได้เลยครับผม 0639071228 แล้วก็ 0954935259 เน้นโทรนะครับ
เสียงโทรใครที่ไปโทรก็โทรมาเลย
เน้นโทร ใช่ครับผมถ้าใครแบบสนใจแล้วอยากได้รถนะครับ รีบโทรมาเลยนะรีบโทรมาเลยครับ ราคานี้รับรองได้ครับว่าอยู่ไม่นานแน่นอน
ดูไว้นาน
รับรองได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนครับ139,000 บาท ราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอน เอาไปเลยครับ
พรุ่งนี้เข้าไปแล้ว
ได้เดี๋ยวไม่แน่นะไม่แน่นะเดี๋ยวลงเลยเนี่ยเดี๋ยวลงเลยพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับผม ใต้คอมเมนต์เลย
ใต้คอมเมนต์
วันนี้เสียงรถมันดังหน่อย ใต้คอมเมนต์เลยครับ ติดต่อช่องทางการติดต่อใต้คอมเมนต์เลยครับ เน้นโทร
เสียงโทร
นะครับผมเน้นโทรเน้นโทรจะไวกว่า
ไปว่ะ
โอเคครับ ยังไงฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับผมช่องอั้นซิ่งรถสวยครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสภาพดีๆสวยๆเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีๆ โอเคครับผมขอบคุณครับ